สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราพูดกับตัวเองอย่างไหน เราก็จะได้อย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เพื่อนๆนะคะอยากได้สิ่งที่เพื่อนๆต้องการอ่ะแต่เพื่อนๆพูดตรงกันข้ามกับสิ่งที่เพื่อนๆต้องการอ่ะแล้วเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆจะได้สิ่งที่เราอยากได้ไหมคะ และการที่เราอ่ะพูดกับตัวเองอย่างไหนเราจะได้อย่างนั้นนะคะ และเนี่ยค่ะเป็นการฝึกของเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าเราอยากจะพูดเก่งเป็นนัก ขายที่พูดเก่ง เราก็ต้องพูดว่าเราเป็นนักขายที่ยอดเยี่ยม เราพูดเก่งมาก พร้อมที่จะให้ลูกค้าชื่นชมกับสินค้าของเราแล้วก็การพูดของเราที่ทำให้ลูกค้าต้องการที่จะซื้อสินค้าของเรา หรือว่าการที่เราจะพูดอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ที่เพื่อนๆต้องการว่าสมมติเพื่อนๆต้องการแสดงออกใช่ไหมคะ ว่าฉันเป็นคนกล้าแสดงออก เราก็ต้องพูดว่าฉันกล้าแสดงออกได้ยอดเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเพื่อนๆต้อง พูดสิ่งที่เราต้องการเท่านั้นนะคะ แล้วก็พูดในสิ่งที่เราอยากได้อะค่ะ และเมื่อเราพูดในสิ่งที่ต้องการและอยากได้แล้ว เราจะ กล้าที่จะทำมันแล้วก็กล้าที่จะลงมือมากกว่า กลัวมันแล้วก็แค่คิดมันแล้วก็ไม่ได้ลงมือนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ พูดอย่างไหนได้อย่างนั้นนะคะ Love love ค่ะ